มารีวิวแบบเร็วๆกับพลอย พี เอส Auto กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ พี เอส Auto บ้านสวนสำนักงานใหญ่นะคะ อยู่กันที่โซนกระบะนั่นเองนะคะ กระบะเรามีเยอะมากนะ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ Chevrolet Colorado แอล ที Cab เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เป็นเกียร์ เอ็ม ที เกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก ทุกคนจะบอกว่าไมล์วิ่งไปน้อยนะ แสนนะคะ แสนสามนะคะ ถือว่าเป็นรถใช้งานนะคะ ถ้ารถใช้งานขนาดนี้ รถดีค่ะ <laughs> โอเคนะคะ Colorado แอล ที Cab นะคะ สองจุดห้า เอ็ม ที นะคะ คันนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ใครกำลังตามหาอยู่บ้างคะ นี่เลยนะคะ จะบอกว่าผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นกับเราเพียง สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะคะ ทุกอย่างอยู่ในสภาพดีนะคะ ตามที่เห็นเลยทุกคนนะคะ กระจังหน้าที่เท่แบบนี้นะคะ รถแบบพร้อมลุยจริงๆนะคะ คันนี้ใส่นะคะ ล้อเดิมศูนย์นะคะ เชฟโรเลตมาให้ด้วยนะคะ ยางนะคะ เป็นยางใหม่ กระจกนะคะ เป็นปรับพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะจ๊ะ นี่คือ front ของเขา Duramax นะคะ มาดูกันนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นไงบ้างนะคะ ทุกอย่างอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะคะ สภาพยังดีอยู่นะคะ นี่นะคะ กระจกด้านข้างนะคะ เป็นปรับพับไฟฟ้าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะคะ คันนี้เป็น Open Cab นะคะทุกคน นี่เดี๋ยวดูกันด้านหลังนิดนึงนะคะ ด้านหลังก็เป็นในส่วนของ Mac Liner นะคะ Colorado ตรงรุ่นของเขานะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูมุมด้านหลังกันหน่อยนะ นี่นะคะ มุมด้านหลังของคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่อง สองจุดห้า Chevrolet Colorado แอล ที นะคะ Cab นั่นเองนะคะ ไปดูกันที่ภายในค่ะ ภายในของคันนี้นะคะ เปิดมาแล้วโทนด้านในของตัวรถนะคะ จะเป็นโทนสีเทา แล้วก็สีดำนะคะ เบาะเขาก็จะเป็นเบาะพรม สลับผ้าแบบนี้นะจ๊ะ ลายสวยอยู่นะทุกคนสวยอยู่นะคะ ปีกเบาะนะคะ สูงกระชับกำลังดีนะคะ นั่งกันได้ทุกคนนะคะ ไม่ปีกเบาะคือไม่สูงจนเกินไป แล้วนั่งเข้าไปปุ๊บมันก็จะได้พอดีตัวนะคะ ความเร็วสูงขึ้นเบาะก็กระชับเราดีขึ้นนะคะ ด้านบนนะคะ พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ในส่วนของม่านบังแดดนะคะ จะมีกระจกในตัวแบบนี้ให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนขับหรือฝั่งคนนั่งข้างๆนะคะ นี่ค่ะ ไฟหน้าเก๋งก็มีด้วยนะ นี่มีมีที่แขวนของด้วยนะทุกคนแบบแขวนหนีบเข้าไปนะคะ ที่เพิ่งจะเห็นเหมือนกัน โอเค ไฟนะคะ เปิดได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คอนโซลของเขานะคะ ก็จะมีจอแสดงผลนะคะ ตรงกลางนะคะ รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ไว้ให้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ มีปลั๊กเสียบนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา เอ็ม ที มีช่องใส่เหรียญให้นะคะ นี่ที่วางแก้ว book service ยังอยู่ติดรถอยู่นะคะ มีเก๊ใส่ของด้านบนและด้านล่างด้วยนะคะ ช่องแอร์นะคะ จะมีแบบตรงกลางซ้ายขวาเป็นแนวตั้งแบบนี้นะคะ ด้านข้างประมาณนี้เลย มีที่วางแก้วนะคะ ออกแบบสวยๆเก๋ๆใส่ไว้ให้ดูด้านในนะคะ เอาล่ะนะคะ คันนี้นะคะมีไฟกลางเก๋งด้วยนะนะคะ ด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันลองไปนั่งแบบนี่ประตูเปิดมาแล้วนะคะ เป็นประตูแคปนั่นเองนะคะ ก็จะมีช่องใส่ของนะคะ มือจับตรงนี้ เบาะด้านหลังนะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ พนักพิงนะคะ จะเป็นลายเดียวกันกับเบาะด้านหน้านะคะ ลายสวยๆเหมือนกันนะคะ เข้าไปนั่งได้แล้วสบายๆนะคะ ผู้โดยสารด้านหลังก็นั่งพิงได้ นั่งพิงได้ระดับหนึ่งเลยแบบนี้นะคะ พอดีตัวเลยพลอยสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ก็เข้ามานั่งได้เลยนะคะ นี่นะคะ ที่พักแขนก็มีด้วย ด้านข้างประตูเปิดไปได้ทั้งสองฝั่งนะคะ ด้านบนนะคะ มีไฟกลางเก๋งให้ด้วยนะจ๊ะ เอาละไม่ใช้แล้วก็ปิดไว้เลยนะคะ ประหยัดพลังงาน โอเคนะคะ รถอีกคันหนึ่งที่พร้อมใช้งานนะคะ พร้อมถุงลมนิรภัย แอร์แบ็ก คู่หน้าให้นะคะ เป็นรถนะคะ Chevrolet Colorado แอล ที Cab เครื่อง สองจุดห้า ราคานะคะ รถ สามหมื่น บาทนะคะ จบสดที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ตลอดสัญญาที่ หกพันเก้าร้อยสี่สิบสอง สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ถ้าใครกำลังมองหาอยู่มาแล้วนะจ๊ะ เอาใจกันสุดๆเลยนะ ใครอยากได้คันไหน คอมเมนต์บอก ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พลอยด้วยนะคะ รถดีๆ คุณภาพดีๆ มีมาอีกแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ